สวัสดีค่ะ บรรยากาศเช้านี้นะคะ เนาะ มาอัปเดตบรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้ไม่มีหมอกนะคะ แต่อากาศหนาวเหมือนเดิมนะคะ หนาวเย็นเนาะ โอ้ มาดูลุงวาง วันนี้นึ่งใส่เตาแก๊สนะคะ แม่ดาก็ว่าจะซื้อเตาแก๊สเล็กๆ แบบนี้กับพี่ละวันอยู่นะคะ รอพี่ละวันมาก่อนเนาะ จะซื้อเตาแก๊ส เพราะว่าเนี่ยลุงหว่างก็น่าจะติดถ่านไม่ได้ เตาเปียกนะคะ ก็เลยนึ่งเตาแก๊ส เตาแก๊สปิกนิกนี่แหละ แม่ดาจะซื้อแบบ โอ้ นึ่งผักตัวนี้ นึ่งข้าวสุกแล้วนึ่งผัก ลุงหว่างจะทำอะไรกินเนาะ อ้าว ทำไมนึ่งไม่หมดล่ะลุงหว่าง ทำไมนึ่งไม่หมดผัก ปลา ลุงหว่างไปซื้อปลามาบ่ลุงหว่าง ผักของเราก็โตวันโตคืนนะคะ ที่เห็นเป็นร่องๆ นั้นก็คือร่องข้าวโพดนะคะ แม่ดาเพิ่งหยอดเมื่อวานนี้เนาะ อันนี้ผักนะคะ โอ้ ผักก็เขียวแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเปิดดูเห็ดของเราสิ มาเปิดดูเห็ด เห็ด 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 โอ้ เอ้า โอ้โห เห็ดออกแล้ว โอ้ ดีใจจังเลย เห็ดออกแล้ว นี่เห็ดนางฟ้า นี่ถุงนี้ก็ออก นี่ ถุงนี้ก็ออกนะคะ ถุงนี้ก็ออก นี่ ดอกใหญ่แล้ว แต่ว่าปากถุงมันงอ มันต้องเปิดปากถุงอีกนิดนึง ต้องพับปากถุงเข้าไปเนาะ ไม่งั้นเห็ดจะเน่า แล้วก็อันนี้เห็ดอะไรนะ เห็ดหูหนูหรือเปล่า เห็ดกำลังออก ย่า ก่อไฟติดอยู่บ่ย่า มันมีติดอะ มันเปะเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกอยู่ ก่อไฟไม่ติดนะคะ เพราะว่าฝนมันตกเนาะ มีบุญกับจำปาก็นอนหยอกกันเหมือนเดิมนะคะ มีบุญเพิ่งมาเมื่อตี 4 นี่เองนะ มีบุญเพิ่งมาเมื่อตอนตี 4 นี่เอง จำปานอนรอคอยทั้งคืน เอาเห็ดมาให้ลุงหว่างนะ ลุงหว่าง เห็ดที่เก็บได้นะ เอาใส่แกงปลา มันเพิ่งออกสองดอก นี่หนึ่งดอกแคที่แม่ดาเก็บเมื่อวานนี้นะคะ ลุงวางก็จะแกงปลา เก็บเอาฟืน เก็บเอาฟืนไปนู่น นู่นไปย่ากำลังก่อไฟ
กองไฟเราให้ฟืนมันเป็นถ่านก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมาปิ้ง
ตอนนี้ก่อไฟนะคะ ก่อไฟแล้วก็ฟิงไฟ เอาข้าวเย็นมาอุ่นดีไหม
ไม่ได้มีก็เอามาอุ่น
มีแต่ว่ามันสิกินได้อยู่บ่มันสิมีเหนียวบ่โทบ่
นะ
เข่งเขาดีจ้ะ
ไม่ต้องเอามาอุ่นหรอกข้าวเมื่อวาน
อะไรนะอ่านว่าอะไร
เออ
ไม่ต้องเอามาอุ่นหรอก
นะพูดว่าอะไรนะ
เข่ง
ถ้าค่อยก็ ขาเต้า
เที่ยงเดี๋ยวประดาไปบ่
นั่นเลยเออเข่งสามขานี่เขาไปเอาก่อน
เดี๋ยวต้องรอให้มันเป็นฟืนก่อน
รอให้มันเป็นฐานก่อนมันจะสิปิ้งได้ย่าละปิ้งเลยเบิ่งคือได้เนี่ยปิ้งหลายอย่างเลย
โอ้
อืมเยอะมาก
ไหนดูสิโอ้โห
เอามานี่ไงเยอะแยะ
ข้าวโป่ง
โอ้โห
หมกเม็ดมะขามก็มีมะขามก็มีเลยนะ
อันนี้น้ำอ้อย
มี
เอ้าอันนี้ยังเยอะบ่ย่าปิ้งข้าวนี่
นี่แหละ
เหลือแค่นั้นแหละเหลือเบอร์ละได้
กินคนละแผ่นก็อิ่มแล้วเนาะ
ค่อยสามแผ่นวันนั้น
ได้ลำยะได้ละ
บ่
หิว
เออค่อยว่านะเอาอันนั้นนะย่า
ได้
เอามะพร้าวนะมาขูดใส่
มะพร้าวมะพร้าวโอ้เมื่อคืนนี้ลุงกินอยู่เลย
เออเอามะพร้าวนะมาขูด
เมื่อคืนหนูถือมาลูกนึงอ่อนกำลังดีเลยย่า
อ่า
หนูผ่ามากินที่แรกจะให้ดาด้าแหละ กินไปกินมาโอ๊ยค่อยไม่ได้กินข้าวเย็นกินเองดีกว่า
นี่แหละขูดขูดขูด
คุณสมปอง
แต่
เรา
สวัสดี
มันนิ่มอยู่เด้
ย่างแล้วมันนิ่มนะย่างแล้วมันนิ่มแล้วเหมือนข้าวเดะเหมือน
ก็มา
เขาแดกงา
ข้าวอ่ะ เออข้าวเดะงาข้าวเดะงาข้าวแดะงา
ได้ อ่า
แดะงา
เออนี่แม่ดาชอบกินอันนี้อันนี้นี่นี่นี่อุ้ยมีหลายสีด้วยนะนี่
ใช่นี่ไงมีไม้ปิ้งพลิกไปพลิกมา
โอ้โหอันนี้
ค่ะเดี๋ยวย่าจะโทรหานะคะ
FC ส่งมาบ่ หรือว่า
ซีส่งมาไปซื้อ
พอดีเบ้นว่าโทรจะโทรหาแต่เบ้นเขาไม่มีเบอร์นางมานะคะแล้วก็เลย้
อ๋อไปซื้อที่ตลาดบ่ โอ
ว่าจะโทร
ถุงละ20 บาท
ถุงละ20 บาทได้3 แผ่นบ่
สี่นะ
ถึง3
สามแผ่น
ก็เอาออกมาปิ้งกันไง แต่หมดไม่เป็นไรที่
ไม่สาม
มีเม็ดงา
บ้านมี
โอ้อันนี้ฟักทอง
ที่บ้านมีปูซื้อมาให้อยู่สองถุง
อันนี้ฟักทองโอ้อันนี้น่าจะเป็นข้าว
สวัสดีจ้าย่าจ๋าสวัสดี
ก่ำเนาะ ข้าวไรเบอรี่ เขาเรียกว่าข้าวดำอุ้ย
ไม่ใช่ เขาใส่อันนี้
แล้วสีเขียวนี่ล่ะ
ไม่เขาใส่อันนั้นไม่ได้
ใส่อะไรคะ
เตยหอมอันหนึงนะเขียวนะ
อ๋อสีเขียวนี่นะเป็นเตยหอมเนาะ
สีเขียวเหรอ
เตยหอมแล้วก็อันนั้นก็ดอกอัญชัน
อ๋ออันนี้ดอกอัญชันบ่
ดอกอัญชัน
สีม่วงนี่นะ
อืม
แมน
โอ้เขาเรียกว่าข้าวไรเบอรี่
บอ
โอ้เขาทำดีมากเลยเนาะสวยจังเลย
ช่างพอนะคะ ช่างพอ Channel ขอบคุณค่ะ
อันนี้แหละสีเหลืองนี่แหละฟักทองบ่ยะ
ประมาณนั้นแหละ
ฟักทอง
นั่นแหละเขาก็ว่าฟักทองสีเหลืองอะ
ฟักทองเขาจะผสมแล้วเขาก็จะเอามาบด
อุ้ยสุดยอดเลย
มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะจอยนะคะ
อันนี้ก็เป็นใบเตยนะคะดอกอัญชันเนาะ แล้วอันนี้ก็ข้าวธรรมดานะ
ทอง
ลูก
คะโอ
ค่ะขอบคุ้ณทั้ง
โปรไฟล์
เมนูปิ้งย่างวันนี้นะคะ
200 ท่านนะคะ
จะได้เห็น
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะฝากกดไลค์ให้ย่าด้วยนะคะเป็นกำลังใจ
ปัจจุบันยังหารูปอยู่นะคะ
ว่าจะเอาข้าวมาอุ่นแต่ว่ามันคงจะเหนียวกินไม่ได้นะคะก็เลยไม่อุ่นดีกว่าแวบมาดูพ่อครัวนะคะ
ปัจจุบันอยู่ มาจ้าจ้า
พ่อครัวทำเมนูอะไรเนาะ เดี๋ยวมาเปิดดูนะคะ
ใส่กะทิ
โอ้โห แกงปลาหม้อเดือดบุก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 อยู่เลย ลุงหว่างซื้อเท่าไหร่คะเตาแก๊สนี่ ฮะ
2,000
แก๊สเล็กนี่น่ะ
อืม
ตั้ง2,000พุ่นบ่
เออ
เอาคือแพงแท้
เฮาทำบ่ได้
ฮะ
เฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาใส่
อ๋อ ค่อยละคิดว่ามันวางพันนี่ได้ 2,000 พุ่นเนาะ
โอ้ย
เอ้ามันก็เท่ากับเตาแก๊สใหญ่นี่ลุงวาง
แต่แก๊สใหญ่มัน3-4 พันพุ่นแหล้ว
บ่นั่นแหละ
เพราะว่าต่อเขาบอกว่า2,300
ค่อยก็ว่าสิซื้ออยู่ แต่ว่าทำไมมันแพงจัง อุ้ยน้ำยังไม่แห้งเลยนะ เป่งออกก็เพราะว่ามัน
ได้ใช้งานอยู่
อู้ฟักทองค่อย อุ้ยแถวนี้นะ ฟักทองค่อยยังปลูกไม่หมดเลย วันนี้ค่อยจะปลูกฟักทองอีก
อันนี้ก็จะทำการปิดแก๊สแล้วนะคะ
นะลุงหว่างปิดแก๊สแล้ว โอ้ยเดี๋ยวต้องออกไปซื้อปุ๋ยมาใส่ข้าวโพดแล้วล่ะ เนาะ อู้ผักของแม่ดาไม่ต้องรดน้ำเพราะว่าดินมันเปียกอยู่นะคะ ดินมันเปียกอยู่ นี่ ปลูกเมื่อวานนี้เนาะ เต็มแปลงแล้วนะคะ อันนี้ก็โอ้โหนี่ อ้าวแมลงเริ่มมาแล้วนะคะ อุ้ยคงจะต้องนี่แบ่งออกไปกินแล้วมันแน่นเกินนะนี่ นี่ต้องแบ่งออกไปกินแล้วล่ะมันแน่นเกินแล้วนะนี่ โอ้โห น้ำในร่องก็ยังอยู่มาดูฝั่งโน้นสิ แห้งหรือยังเนาะโหผักบุ้งนี้โอเคเลยได้น้ำปูมันวิทน้ำออกนะคะออกยังไงก็ออกไม่หมดหรอกค่ะเพราะว่าฝนมันยังตกอยู่นะคะดินมันก็อุ้มน้ำแล้วด้วยดินมันอิ่มน้ำ เนาะ แต่ว่าผักบุ้งนะงามนะคะผักบุ้งงาม หอมก็งามเพราะว่ายกร่องขึ้นสูงหน่อย เนี่ยหอมก็งามผักบุ้งก็งามแต่ผักคะน้านะคะคะน้า จมน้ำนะผักอันนี้ก็จมน้ำอยู่ เดี๋ยวมาดูร่องนี้ นี่มาดูร่องนี้นะคะ ยังมีน้ำอยู่ตามร่องเนาะ แต่มันต้องอะไรเนาะที่มันชอบน้ำหน่อย ก็มีแต่ผักบุ้งนั่นแหละที่มันชอบน้ำหน่อยแล้วก็ผักแพรวนะคะผักแพรวเนาะ ปลูกฟักทอง แปลงผักของแอน จะให้ปุ๊เอาเม็ดข้าวโพดมาหยอดเนาะ เพราะว่ามันยังว่างอยู่ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อีกหน่อยฟักทองก็จะปกคลุมพื้นที่แล้วนะคะเนาะ ฟักทองก็จะปกคลุมพื้นที่แล้วนะคะเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว โอ้
ชิมดูก่อน
ซิม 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 ลุงหว่างซิม โอ้ อร่อยไหม
เยี่ยม เยี่ยม
ถ้าเป็นหน่อไม้ดองก็จะอร่อยกว่านี้อีกเนาะ ลุงหว่างชอบซดน้ำบ่ใส่น้ำเยอะ
ฮะ
ชอบซดน้ำบ่ใส่น้ำเยอะ
ถ้าเรากินเราต้องซดน้ำ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี